สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้วันที่ 16เรามาลุ้นกันว่าเย็นนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ วันนี้ผมมีพระองค์เล็ก ๆ นะครับสำหรับเด็กๆ เขาเรียกว่าปกใบมะขามนะครับ เป็นแบบนี้นะครับปกใบมะขาม เป็นนาคปกอยู่ข้างหน้านะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทวด นี่เลย สองแบบแล้วก็มีเหรียญจิ๋วอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหมาะไว้ให้สำหรับเด็กๆนะครับ เอาไปเลี่ยม เล็กๆ อันนี้ไม่ต้องเลี่ยมมาห้อยได้เลยนะครับมีห่วงด้วย เป็นพระที่หลวงพ่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2553 เดี๋ยวผมให้ดูในหนังสือก่อนนะครับ ในหนังสือจะมีอยู่ มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นพระชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในหนังสือนะครับ เป็นพระชุดนี้เลย เป็นพิมพ์จอบ เป็นพิมพ์ปกใบมะขาม อันนี้เขาเรียกอะไร พิมพ์จอบ จอบเล็ก อาจจะเหมือนจอบเล็กนะครับ พิมพ์จอบเล็ก นี่เราบอกว่าชุดปกใบมะขามและเหรียญจิ๋วเสาห้าใหญ่ปี 2553 จำนวนการจัดสร้างแบบละ 10,000 องค์นะครับ นี่เลยที่จะให้ดูวันนี้คือองค์นี้แบบ มีห่วงนะครับ แบบมีห่วง มีแบบไม่มีห่วงกับแบบมีห่วงนะครับ ด้านหลังก็มีสองแบบ แบบมีหลวงพ่อทวดด้วย แบบไม่มีหลวงพ่อทวดด้วยนะครับ จะให้ดูสองแบบเลยวันนี้ดูแบบนี้ แล้วก็แบบที่ไม่มีหลวงพ่อทวดด้านหลังนะครับ แบบ ด้านหลังเป็นยันนะด้านหลังเป็นตัวยัน อยู่ในชุดนี้นะครับ ปี53องค์เล็กๆ เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับสมัยคอ เป็นนาคปกนี่สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ พิมพ์นาคปกมาชมองค์จริงๆกันนะครับ ทีนี้ อาจจะเป็นองค์เล็ก ๆ ประมาณนี้นะครับ องค์เล็กๆ เล็กกว่านิ้วชี้นะครับ เล็กกว่าพิมพ์พระรอดที่ผมทำให้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เล็กกว่า เป็นเหรียญ โลหะ
โชคลาภว่ากันด้านโน้นเที่ยวด้านหลัง
ใช้ปั๊มเอานะครับทองแดงลมดำ
ทานได้ ด้านหลัง
แล้วก็มีทองเหลือง
พื้นที่กว้างใหญ่หลายร้อยไร่มีแดนศาลามี
นี่เลย เป็น
จุดชมวิว
นาคปกนะครับนาคปก
ร้านอาหารปลา ร้านกาแฟจัด
เหมาะสำหรับ
มีครบเลยครับ
ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับนี่
ด้านล่างเดินอ้อมไปด้านหลังอยู่ด้านบนลงไปในหลังเลย
นาคปก เป็นพระพุทธเจ้า
ด้านหลัง500 แต่ได้ไม่ไปเสียดายครับคำว่าห้วยมงคลอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังหลวงพ่อทวด ม
และห้วยมงคีลเป็นชื่อพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9
ชื่อวัดห้วยมงคลอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวซูมขึ้นมาดูใกล้ๆสิ
เมื่อ60 กว่าปีก่อน
ซูมขึ้นมาซูมขึ้นมา
สมัยก่อนเรียกว่าห้วยคดครับ
จะมีรอย
เป็นชื่อห้วยมงคลจากในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระราชทานชื่อไว้
แต่งเหรียญอยู่นะครับแต่งเหรียญ รอยปั๊มขอบเหรียญ
ที่พระองค์เสด็จมาว่าห้วยคดที่ไม่ครบ ไปเที่ยวกันด้านหลังครับ
มีห่วงห้อยได้เลยนะครับ
ที่เช่าอยู่ศาลาเนาะ
มีห่วงห้อยได้เลย
โชคลาภพระศักดิ์ก็ดี
ไม่ต้องเลี่ยม
วันนี้ลอตเตอรี่ออกบ้านเรา
หรือถ้ากลัวว่า
นะครับ
พระจะสึกต้องเอาไปเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้
เดินเที่ยวเล่นด้านหลัง อยู่ด้านบนลงบันไดหลังเลยถึงแล้ว ร้านอาหารปลา
พระจะได้ไม่สึกนะครับนี่จะคงสภาพอยู่แบบนี้เลย
ร้านกาแฟสด ลงไปเลี้ยงปลาอาหารปลา
แต่ถ้าเราไปห้อยเลยนี่
อยู่ด้านล่างเลยอ้อมไปด้านหลังได้แล้วครับลานชมวิว
เนื้อพระเนี่ยจะเสียดสีกับเนื้อคนนะครับ
ถึงแล้ว
หรือเสื้อผ้าเรา องค์พระนี่จะสึก
ของแม่ทานเงินจากเกษตรกรก็มาถามพอดี
พอนานๆไปจะไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะครับ
ว่ากันด้านโน้น
หลวงพ่อนี่ก็จะสึกไปด้วย
หม้อแกงขึ้นมาใหม่ๆเลย
อ่ะนี่อีกเนื้อหนึ่งนะครับ
ร้อนๆเลยครับทำที่วัด20 บาท
เนื้อทองเหลือง
เล็กฝอยทองทำที่วัด20 บาท
สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกัน
ทำบุญตามมา
สวยคนละแบบ
ส่วนวัตถุมงคลก็ดูได้มีตั้งแต่องค์ละ10 บาทเลยวัดจัดมาแต่ว่า63กับ 20 ร่วมให้
แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วแต่เราชอบ เป็นเหรียญปั๊มเอาใช้ปั๊ม อันนี้ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ
ก็เชิญครับ
หลังยันไม่มีหลวงพ่อทวดนะครับ องค์นี้
ใส่อยู่ด้านนอนทำบุญตายล้างหยดตู้ได้เลยตามกำลังครับแต่สร้างได้ทำให้เสร็จก่อนปีใหม่
หลังยัน เอาไว้ให้ลูกให้หลาน
ชีวิตมั่นคงรุ่งเรืองสดใสเหมือนพื้นใหม่ไปเที่ยวด้านบน
ให้ทำบุญองค์ละ20 บาทนะครับองค์ละ20บาทมี 3 แบบนี่
พื้นทำใหม่ต้อนรับปีใหม่ในรอบ16 ปี
อันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญเม็ดกระดุม
นะครับพื้นตายล้างนั่นก็ 600,000 ครับตารางเมตรละ 600ครับทำตารางนะ
เนื้อทองเหลืองเหมือนกันเหรียญเม็ดกระดุม เล็กๆเอาไปทำหัวแหวนได้นะครับ
ทำบุญตามกำลังหยอดตู้เลยครับอธิษฐานให้สุขภาพแข็งแรงชีวิตมั่นคงรุ่งเรืองสดใส
สำหรับผู้ที่ ชื่นชอบใส่แหวน สั่งทำได้
ท่านใดมีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพสักหนึ่งตารางเมตร 600บาท
จะไปให้ร้านเขาทำให้นะ ทำเป็นหัวแหวนเล็กๆ
ให้มาเขียนชื่อใส่ซองด้านนี้ครับ
ฝังลงไปลึกๆให้ขอบสูงๆหน่อยนะครับพระ
ไปวัดหลวงปู่ทวดในว่านที่วัดปี 55
หลวงพ่อเนี่ยจะได้ไม่สึกเวลาเราใส่นะ
สะดอกเคราะห์ต่อชะตาอย่าลืมนะครับขอแนะนำทุกคนบาทสองบาทไม่เป็นไร
ไม่ต้องให้ หน้าหลวงพ่อโผล่ขึ้นมานะครับถ้าทำแหวน
มาร่วมบุญวัดเสถียรจบถวายวัดครับ28นี้นะครับ
นี่เหรียญเล็กๆ
ให้อายุได้ยืนยาวลูกเด็กเล็กแดงการทำบุญวัดเสถียรจบเข้ามาครับ
สวยเหมือนกันนะครับหรือจะเอาไปเลี่ยมพลาสติกให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับเล็ก
ได้สะดอกเคราะห์ต่ออายุครับ ไม่ใช่คนอื่นใช้ก่อนไว้นานๆก็ใช้ตังลูกอายุมากอายุน้อย
ๆทำบุญ 20 บาท วิธีสั่งวัตถุมงคลของทางวัดนะครับแอดไลน์มาหรือจะโทรมาก็ได้นะครับ
ทำได้ทุกคนครับวัดเสถียรจบถวายวัด เป็นการได้สะดอกเคราะห์ชั้นทีเลยครับ
เบอร์ 081-8586661 ถึง 64 นะครับ 4 หมายเลข
คนหนีไม่พ้นสักคนอายุมากอายุน้อยรวยจนสวยหล่อ มีวัดเสถียรจบนะครับถวายวัดเป็นที่แปดนี้ตามกำลังครับ
4 หมายเลข ส่วน FC ที่
เงินของท่านส่วนหนึ่งก็แบ่งไปที่ธรรมะ
ขอไลน์ผมไปนะครับ ขอไลน์พี่แอร์หน่อย
ธรรมะนี่ก็กุศลใหญ่ถวายวัดพระได้นั่งเทศให้เรามีสติมั่นคงเกิดแรงแต่ว่ากุศลหรือธรรมะถวายวัด
ผมจะใช้เบอร์ 64 นะครับ 081-8586664 เป็นเบอร์ที่ผมใช้อยู่นะครับ
แล้วก็เหลือมากกว่าสองอย่างนี้แล้วก็เหลือผ้าคลุมเก้าอี้บ้าง
อ้าวนี่ 3แบบ
ถ้วยจานหม้อ
3แบบราคาเดียวกัน
ต่างๆถวายวัดชาวบ้านได้มาใช้ด้วย
ทำบุญ 20 บาทนะครับ
นะครับ ที่แต่นี้ค็รับถวายวัดมาหลายอย่าง
ก จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ยาวมาก
ก็ร่วมแต่ตัวหลักสองอย่างคือธรรมะกับ
จะไม่เหมือนเนื้อว่านนะครับ เนื้อโลหะนี่จะไม่เหมือนเนื้อว่าน
วัตถุมีจบประมาณ 100,000
จะไม่มีมวลสารไม่มีผงอะไรให้เราส่องดู
สองอย่างนี้ ถวายวัดหลัก
คลิปก็จะสั้นหน่อยนะครับเอาสั้นๆเอาพอเข้าใจง่ายๆก็พอนะครับ
เป็นวาระสุดท้ายได้ท้าย เอาไว้นานๆก็พัก
เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาดูเนื้อว่านนะฮะมีเนื้อว่านอยู่องค์หนึ่ง
พักเลย ท่านจะได้ทำบุญให้หลายอย่าง
พิมพ์ใบมะขามเนื้อว่านพิมพ์ใบมะขามมวลสารดีด้วยเดี๋ยวผมจะ
ธรรมะในที่มีเจ็ด
ถ่ายให้ดูนะฮะ
นี่ก็เป็นที่
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเหลือจากนั้นถึง